เค สวัสดีครับวันนี้เราอยู่เกม Dying Light นะครับ ไม่ใช่หมดเนื้อเรื่องแต่อย่างใดเนาะ เป็นการฟาร์มเล่นๆ จริงๆเอามาตัดแก้เงาเฉยๆ
Assassin's Creed
อ๋อรถรถมันมาทำไมรถ <laughs> ทำไมรถมา spawn แบบนี้วะ นี่มัน spawn ให้ชัวร์เลย
เฮ้ยมึงต้องขับอันข้างล่างออกข้างข้างข้างล่างของกูนี่
รอเออออกออก
เออ
โอ้จื้ออย่า
เดี๋ยวเข้า ไปดาบชิ้นนี้สื่อของกู อุ้ยทีเดียวร่วงว่ะ ไม่ร่วงไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย โจ นี่สะบัดเมาส์ โอ้ยเจ้า
โอ้ยโดนจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้หีบมันเปิดไม่ได้โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นตรงนี้กันก่อนเนาะ แบบไอ้นี่มันโอ้โจไม่โดนไม่โดน อ้าวหมดแล้วเหรอไม่มีตัวไหนหรอ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ๋อไม่โดนว่าว
ทำอะไร เอ้ากูเหยียบอะไรนี่ ง้างไม่โดนเลยกูวืดเลย
ออกอวกาศไปเลยไอ้เหี้ยเตะทีเดียว
กูจะปูม ไปไป quest ปะ อยู่นี่ไปให้เสียเวลา อ๋อลืมบอกภาคนี้มันมีรถด้วยนะโคตรดีเลยอะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเติมน้ำมันเออกูไม่ได้เติมน้ำมันเลยกูลืมเลย
เดี๋ยวค่อยไปหาเติมนี่ไงอุ้ยตรงนี้มันปิดว่ะ
กูเติมแล้วว่ะมึงเติมยัง
เติมไหนอะ
อัปเกรดรถ
ทำไงอะ
มึงไปตรงหน้ารถอ่ะ
รถกูอยู่นู่นแล้วต้องเอากลับมาต้องเอากลับมา ถอยก่อนถอยก่อน
ไม่กูว่ามัน
เอากลับไปดีกว่ามันจะได้ปลอดภัยกว่า รวมกันเราอยู่ไง
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่เอามาจอดในปั๊มเลย
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันตีแรงมากอ่ะซอมบี้
จอดรถในปั๊มอ๋อลืมไปอันนี้เราเล่นโหมดยากก็จะท้าทายหน่อย ผมเล่นภาคแรกจบไปแล้วแหละว่าไม่ได้อัดไม่ได้อะไรเลยพื้นที่ก็เยอะมันมีเกมชินในเครื่องด้วย ก็เลย อ๋อกดค้างเติมน้ำมันเราน้ำมันที่เก็บมามาใส่ อ๋อเออมันเติมได้ตลอดเลยอะ เต็มถังครับ <laughs> ดีเซลเต็มถังเรียบร้อย เฮ้ยต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนบังทางรถว่ะ มันขวางทางทำมาหากิน
ไปไหน น้ำมันกูเต็มแล้วเนี่ย
อืม อืม เดี๋ยวขอจัดการตัวนี้ก่อน
ไป quest เหรอ
เออไป quest
quest หลักเหรอโอ้
quest หลักเลย
ไปดิ
quest หลักเลย เฮ้ยรอกูด้วยดิ
ขับตามกฎจราจรเว้ย
ไม่เคยรอกันเลยเนาะ
รถ เฮ้ย
โตเกียวดิฟ
มีคนมีคน
จีบจีบ
เฮ้ยมันยิงรถกู
โอ้ยเจ้า โอ้
มันใช่เรื่องไหมอ่ะยิงรถกูอ่ะไอ้เหี้ยเอออุ้ยอุ้ยแรงสัตว์
I wonder if you know how they live in Tokyo อุ้ยมันมันยิงเอาเรื่องอยู่นะกระสุนลบแบบสามสิบสี่สิบเลยอะ
เฮ้ยลงตรงนี้ก่อน รถตำรวจ
ใช่หรอเฮ้ยสวย เฮ้ยเดี๋ยวหน้ารถมีอะไรอ่ะ
ยากมากว่ะ
อ๋อเปิดเปิดหน้ารถเอาน้ำมันหล่อลื่นได้ด้วย ผมมีอัปเกรด
เฮ้ยเว้นลงมา
ฮะ
ยากยากสัตว์ยากมาก
ยากเหรอ
อืม โอ้ยสองอันแล้วอะ
เฮ้ยจะมืดนี่หว่าอ่ะไปที่ quest ก่อน
นี่ครับ
เปิดเปิด
ปึ๊บ
โอ้โห แต่เรามีปืนแล้วอะ <laughs> เสียทิ้งเจ็ดอันฟรีๆเพราะเรามีปืนแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรเว้ยมันครับง่ายอยู่มันไม่เสียเยอะ
มาเลย ซิ่งเลย เกมนี้เป็นเกมขับรถ ไปทางลัดนะครับเน้นไปทางลัด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเครื่องยนต์ได้เนี่ย ออกกดผิด นี่มันเปิดตรงนี้ได้ได้สกรูมา อันนี้มีแอลกอฮอล์ อ๋อไม่ใช่สิ่งของมีเต็มละ ได้สกรูนะเออหลังรถต้อง อ้าวไม่ได้
เกิดได้
ไม่ไม่
เชื้อเพลิงโอเค
อันนี้ของกูปะ
ไม่อันนี้ของกู
เหรอ
เออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้มึง
มาอันไหนกันนั่นแหละ
ทำได้แล้วกัน
เปลี่ยนสีรถเอา <laughs>
ใช่ใช่กูจะเปลี่ยนสีรถมึงจะได้ไม่งง
โอเคเลย ไม่อยากสตาร์ทไว้นานเปลืองน้ำมัน
ไปดิ
นำไปเลย
อันนี้
เนี่ยถ้าเล่นสองคนเนี่ยมันก็จะสนุก สามคนสี่คนเนี่ยยิ่งหนุกเลยเล่นคนเดียวมันยังไงไม่รู้ อ๋ออ๋อ มันต้องลงล่างเหรอ
ไอ้เหี้ยใช่ป่ะกูว่าดูดิ
ถอยกลับถอยกลับถอยกลับ มึงเห็นสัญลักษณ์แดงๆในในแผนที่ไหมที่มันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ อันนั้นคือรังวอลโลไทเว้ยเราไปจัดการได้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้อ้อมมาทางนี้ นี่ไปตามถนนเดี๋ยวก็เจอ
กูโดน อะไรตีเนี่ย
แล้วก็ขึ้นตรงนี้มั้ง มีทางไปก็ไป โอ้โหถนนหนทาง โอ้ ขับยากเอาเรื่อง
เดี๋ยวกูขอนี่หน่อยนะเอ่อผ้าก๊อซ
เฮ้ยเดี๋ยวตรงไหนนี่ ทำไมซอมบี้มันเต็มเลยวะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ดิลงไปเคลียร์ดิ
ไม่บอกก็ทำเอาวืดเลย อุ้ยจะจะจู้อย่าซดพี่ของอร่อยกว่าแขนก็มีอยู่ข้างล่างอ่ะไม่ลองดูหรอ
อืมหมดละ
ก็เฮียแล้วก็เฮียแล้ว เราต้องไปอีกที่หนึ่งเฮ้ยสะเดากุญแจ
เอ้ย ตรงนี้ตู้คอนเทนเนอร์เต็มไปหมด
มีสะเดากุญแจ
สารเคมี
อ่าได้แล้ว easy มาก
ชื่อ ส่วนกุญแจยาก
มีมีดมีดป่ามีดขว้าง
เฮ้ยตรงนี้
ตรงนี้เปิดได้ นี่มีบุหรี่กับแบตเตอรี่ ล็อกเกอร์ เงิน โอเคบุหรี่แอลกอฮอล์ตะปู
เฮ้ย
อันนี้อะไรไม่รู้เครื่องใช้ภายในบ้าน เดี๋ยวดูแมปก่อน
เฮ้ยเม่น
ฮะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยสองทุ่มแล้วทำไมมันยังเช้าอยู่วะ
นี่มัน safe zone นี่หว่าใช่
อันนี้ safe zone ปิดประตูดิ
ไหม หรือเปล่า เฮ้ยมันต้องปีนขึ้นไปข้างบนอ่ะไปเปิด power อ่ะเดี๋ยวกูปีนเอง
เออไปขึ้นไป
ไปเออมึงไปปิดไว้กูปีนเองสูงมากเลยนะนี่ ไม่เป็นไรปีนเอาฉนวนก็ทำมาแล้ว อันนั้นโอ้ไอ
ไปรีบปีนรีบ
ไอไอไอภาคแคมเปญอ่ะยิ่งหนักเลยไปปีนอ่ะ
อ่าอันนี้คือมันอยู่แบบ ที่ไหนอ่ะซิที่ไหนวะทำไมมันแบบสองทุ่มแล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ยสองทุ่มสิบนาที
มันอาจจะอยู่อีกประเทศหนึ่งก็เปล่า
เออเฮียสองทุ่มยังเช้าอยู่
นี่ไงมีที่นอนอยู่ข้างบนด้วย เออแปลว่า
เออ
ขึ้นอีกไงวะนี่เหรอ
มึงเปิด power ดิ
กำลังปีนอยู่ มันสูงเอาเรื่องอะ ฮึบฮึบโอ้โหมันต้องขึ้นอีกเท่าไหร่นี่ แล้วก็โดดไปทางไหนวะ เอ้ยเอ้ยกูต้องโดดไปทางไหนวะกูขึ้นมาก่อนแล้วกัน ยังต้องขึ้นอีกเหรอ แล้วก็ต้องมา มาข้างนอกตรงนี้โอ้หวาดเสียวจัดแล้วก็ปีนตรงนี้โอ้โห ขึ้นตรงนี้เฮ้ยมันสูงเกินไปหรือเปล่าวะมันปีนไม่ถึงสักทีวะ แล้วก็ขึ้นตรงนี้อ่ะถึงแล้วถึงแล้วโอ้โหโคตรสูงบอกเลย นี่ไงเจอละ อ่าเรียบร้อยเปิด power เปิดแล้วไงต่อ เขตปลอดภัยไฟฟ้าเออนี่ไงเปิดเรียบร้อยแล้ว บอกนะมีอะไรอีก มันต้องทำอะไรอีกไหมดูดิ ตอนนี้เราหาวิธีเปิดบ้านไม่ได้บาโลไทยก็อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับ เห็นไหม ดูดิ โอ้ย
คนสุดท้ายก็ยังนะเว้ยกูบอกไว้ก่อน หรือว่าเราต้องปิดประตูวะ
บอกว่าต้องเปิดไฟฟ้าก่อน เยอะเยอะเยอะอยู่ เยอะเอาเรื่องอยู่ อย่าไปท้าทายมันดีกว่า เนี่ยเมื่อกี้บาโลไทยแม่งอยู่ข้างบนยืนมองหน้ากูเลย กูโดดลงมาเลย ดูดิ กด คิว ดูดิสัตว์
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
แค่ไม่ใช่ safe zone ก็แพ้แล้วอะ
เข้ามาในนี้ดีกว่า หรือว่าในนี้มีอะไร
อย่าเตรียมวิ่งอย่างเดียวตอนนี้กูเตรียมวิ่งอย่างเดียวรถค่อยกลับมาเอา
ไม่เอาไม่อุ้ย
ปิดไฟฉายก่อนเลยกู อุ้ยมันจะเข้าบ้านมันจะเข้าบ้านอย่าเปิดไฟฉายดิ
เว้น
มันอยู่หน้าประตูแล้ว เหี้ยมันจะเดินเข้ามามันจะเดินเข้ามา มันปีนขึ้นไปละเกือบละกู โอ้ยเหี้ยขนลุก
กูไม่ดับ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนอย่าเหี้ยเมื่อกี้กำลังจะเข้าประตูมันเลย โหยืนทำไรวะ จะวิ่งเลยก็
กูไม่ดาบเซนิสึ
อุ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามี เห็นกูไหมเนี่ย โอ้ เหี้ย มุมนี้น่าจะบังหมด เมื่อไหร่จะเช้าวะ
ถ้าถ้าแบบมันเห็นเราทำไงวิ่งไปไหน
คิดอยู่ขึ้นข้างบนไหม
ขึ้นรถไหม
ขึ้นรถไม่ทันเว้ยหนีไม่ทันกว่าจะสตาร์ทรถตายหาแล้ว ขึ้นไปบน tower <laughs> เยอะไปมันสภาพมันรันทดจังวะ
ตีสามยี่สิบสอง
สักตีห้าออกลุย เก็บก่อนเกลือกาแฟ ไปไหนแล้วนะ
กูล่อมันไปทางอื่นได้นะ
เราหนีออกจากตรงนี้ดูแมปก่อน หน้าหน้าคือหน้ามันจะเข้ามา อีเข้ามาแล้ว
อยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉย
มันติดอะไรอ่ะ เย้ขวางทางทำมาหากิน หยุดได้แล้ววัยรุ่น วิ่งวิ่ง <laughs> เฮ้ย ล้อเล่นไปเนี่ย กูหลุดแล้วกูหลุดจากการไล่ล่าแล้ว เหี้ย กูหลุดแล้วกูหลุดแล้ว เหี้ย กูโดนตีด้วยไอ้สัส
คือโดนตีเลือดกูเกือบหมด
มึงอยู่ไหนดิ
ลมลม เป็น
เช้ายังดิ
หกสิบเมตร มันตามกูมาไอตัวสีแขน
เหี้ย กูจะบอกเว้ยมึงมึงเข้าไปในรถบัสเว้ยแล้วมึงนั่งลง
อยู่ใกล้กูมาก
มันเข้ารถบัสไม่ทัน
อะไรกูหลบอยู่ใต้สะพานตอนเนี้ย
โอ้ยเมื่อไหร่จะเช้าวะเป็นคืนที่ รันทดมาก จะตีห้าแล้ว โอ้ย หยุดกัดกูสักทีเถอะนะเอ้าอะไรนี่
เฮ้ย โคตรเท่เว้น ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
กูแบบตีแล้วแม่งแข็งอะซอมบี้อะ
นี่สโล
จิ้มจุ่ม ปะ
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม ชาบูชาบูไม่อั้น รีบวิ่งเลยขณะที่จุ่มอยู่ ต้องไปทำลายตัวอ่อนวอลไทน์
มันมีตัวเกาะหนาด้วยอะ สองตัวเลยอะ สแกนเลย
เฮ้ยจิ้มจุ่มไปจิ้มจุ่มกูหมด กูเจอตัวอ่อนวอลไทน์นี่ อือ อือ ยังไม่ตายอีกเหรอวะ เฮ้ยอันยิงอะไรนี่ ตายแล้วหนึ่งตัวตัวอ่อนวอลไทน์ตายแล้วหนึ่งตัว
ตาม
มีกี่ตัวเนี่ย ไปตู้ต่อไป โอ้กูเจอของดีกูเจอของดี เปิดเลย
เอาเลยเฮีย
เฮีย ข้างในเต็มเลยอ่ะ
นี่
จิ้มจุ่มหมดแล้วด้วย
ตัวละ เฮ้ย ตัวละนัด มา
อันนี้คือวิถีเว้าเหรอโอ้ยวิถีเว้าเฮียเลยวิถีโค้ง โม้หน้าก่อน
เอาเว้นเว้นกูล้มมาชุบหน่อย
ทำไมลมวะ
ซอมบี้ ซอมบี้ธรรมดาซอมบี้ธรรมดา ไอตัวเนี้ย เฮ้อ
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม เอาเอาแค่รังวันสุดท้ายพอไปตีแค่ตัวอ่อนมัน
โอ้ยกูล้ม
แป๊บนึง
ไม่งเอ้ยกูเกลียดอาวุธใหญ่ว่ะอาวุธใหญ่มันตีช้า
ตามมาอีกตัวหนึ่ง จิ้มจุ่มก่อนเดี๋ยวไปชุบ
เออสิบสิบห้าวิทันอยู่
อะไรล้มข้างในอ่ะ ตีกูได้ไงนี่ ตีกูได้ไงนี่
เว้นกูไม่มียา
แบบ กูฮิวให้ได้อยู่มั้ง กูน่าจะฮิวให้ได้อยู่
อืม อย่าเกเนาะ เก
เดี๋ยวมาจิ้มจุ่มก่อน
มันเห็นกูเท่านั้นที่กู
อ๋อจิ้ม จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มไม่ได้แล้วเหรอ
ล่องหนอยู่ เออกูจิ้มจุ่มอยู่เนี่ยแต่มันยังเห็น โอเคไม่เห็นละ
มีใครเห็นกูไหมวะกูงัดกล่องอยู่ อุ้ย
ไม่เห็นละไม่เห็นละ
ไอเวนเอ้ย บิ๊กบึ้มสวมเกราะ ไอ้ what the fuck มาดิซอมบี้มาดิมาดิ มา ฆ่าเลยละกัน โอ้จะ เป่าหัวมาเราทาย ตายยากไปนะ ได้จิ้มจุ่มละได้จิ้มจุ่มละ ได้จิ้มจุ่มละมาหาถึงที่แบบนี้ มากูได้จิ้มจุ่มละกูวิ่งเลย กูได้จิ้มจุ่มแล้วเห็นกูได้ไง <laughs> กูได้จิ้มจุ่มแล้วเห็นกูได้ไง อ่าตัวเดียวจิ้มได้รอบเดียววะ ถูกจิ้มจุ่มไม่มีผลเฮียเลยละจำหน้ากูได้ละชัวร์
กูฆ่าไอ้ตัวเล็กหมดแล้วอ่ะ
เอาอีกแล้วครับพี่น้อง กูฆ่าไปสองตัวมึงฆ่าไปหนึ่งตัวมันมันจะเหลือกี่ตัววะมันอาจจะมีสี่ตัวก็ได้
ชัวร์เหรอ
กูวิ่งเลยกูไม่สนละ กูเห็นแล้วตัวหนึ่ง กูหลบอยู่มุมคอนเทนเนอร์แล้วก็ฟัน แล้วก็ฟัน แล้วก็ฟัน แล้วก็ฟันฟันฟัน แล้วก็ฟัน ตายหนึ่งตายหนึ่ง เชี่ยใกล้ๆกูเลยนี่หว่า
อ่ะเดี๋ยวกูเคลียร์อันนี้เสร็จเดี๋ยวกูไปละ มันเหลืออีกกี่ตัวเนี่ย
จิ้มจุ่ม กูฆ่าไปหนึ่งตัวโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยกูติดตั้งระเบิดแล้วหนีหนีหนี มาดิโว้ยติดตั้งระเบิดแล้ว น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้ง
ไหนแล้วไงต่อ มันไม่เห็นมันก็ยังขึ้นสีแดงอยู่นะเว้ยมันยังไม่เคลียร์
เจ็ด หกระเบิดแม่งเลยไง สี่กูเจอระเบิดพอดีเมื่อกี้ เออ เรียบร้อย ระดับความเชื่อถือเพิ่ม เชียบพอ
โอเค กูพอก่อนนะ
พอ สำเร็จภารกิจ สำหรับวันนี้พอแค่นี้เลยแล้วกันเนาะ จัดการไปหลายเรื่องแล้ว ส่วนรถก็ไม่นี่แหละไม่รู้ว่าจะสปาวไหนไม่ได้
โอเคโอเค ไม่ก็ถ้าเราไปเกิดที่ไหนรถก็จะเกิดตรงนั้นแหละกูว่า
ได้แต้ม เอ่อได้แต้มอันนี้เยอะอยู่นะแต้มความเชื่อใจเชียบบ๊ายบาย เลิฟทุกคนรักทุกคน
รักทุกคน